ก็เริ่มดิฉัน บริหารโดยคิดว่า เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราต้องเริ่มจากตนเองก่อนนะคะ ตอนนั้นวิตกมากว่าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจเลย แล้วเราจะนำครูเราได้อย่างไรนะคะ ก็จึง ประชุมปรึกษากับครูทั้งหมดเพราะต้องคุยกันนะคะ
ท่านผอเรื่องอะไรนะ
ว่า ค่ะ
เรื่องอะไร
ในเรื่องของภูมิปัญญาสู่อาชีพค่ะ
ภูมิปัญญาสู่อาชีพ
ภูมิปัญญาสู่อาชีพ ก็คุยกันว่าจะทำอย่างไร จึงสรุปว่าไปทัศนศึกษานะกับโรงเรียนที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เชิญวิทยากรมาให้ความรู้ เราก็เลยปิดเรียนเลย2วัน แต่บอกว่าถ้าปิดเรียนแล้วเนี่ยกลับมาต้องได้ผลนะ แล้วสอนชดเชยวันเสาร์อาทิตย์ พอกลับมาเนี่ยเขาเรียกว่าเชิงลุกเลยนะคะ เพราะยังร้อนๆอยู่ พอกลับมาปั๊บเราก็เรียกประชุม แล้วก็เล่าสู่กันฟังว่า สิ่งที่เราไปเนี่ย2วันเนี่ยเราได้อะไร ก็คือทุกคนช่วยกันคิด แล้วก็วิเคราะห์ออกมา คุณครูก็บอกว่า สิ่งที่ได้เนี่ย ผลที่ได้ต้องเป็นครูกับนักเรียน แล้วก็สังคม เพราะสังคมในที่นี้คือพ่อแม่เด็กที่เด็กปิดไปแล้ว2วันต้องสอนชดเชยใช่ไหมคะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะว่า ครูกับนักเรียนต้องได้ จากนั้นครูกับนักเรียนจะได้เนี่ยครูต้องทำตัวเองก่อนอีกละนะคะคือผู้บริหารก็ทำแล้ว ครูต้องทำเองก่อน จากการศึกษาที่มาบเอื้องนะคะ คุณครูก็ทำปรับผ้านุ่มมั่งน้ำยาล้างจานบ้างนะคะ บางคนก็ทำขนมขาย เบ็ดเสร็จแล้วก็มาคิดกันอีกว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยได้ไหม เขาบอกได้ พอได้ปั๊บก็เลยลงสู่นักเรียนเลยนะคะ สรุปว่าการลงสู่นักเรียนนั้นคือคุณครูระเบิดจากตัวเองก่อน เกือบทุกคนตีเป็นว่า 80% ของโรงเรียนนะคะ ที่ไปทัศนศึกษา ก็เลยมาลงว่า อะไรบ้างที่เป็นความพอเพียงในโรงเรียนนะคะ ความพอเพียงในโรงเรียน ก็มองไปที่ต้นกล้วยของโรงเรียน เพราะโรงเรียนนี่มีต้นกล้วยมากเลยนะคะ พอมองไปต้นกล้วยปั๊บ ก็เกิดการแปลสภาพว่า งั้นเราแปลต้นกล้วยเป็นอย่างอื่น เช่นเป็นขนมเป็นอะไร เป็น ใบตองกล้วยอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ใบสีอะไรอย่างเงี้ยให้สวยๆอ่ะ แล้วใครจะสอนล่ะ ก็นึกถึงสังคม ก็เลยเอาภูมิปัญญาเข้ามานะคะ ภูมิปัญญาก็มาสอนในเรื่องของข้าวเหนียวกล้วย พอข้าวเหนียวกล้วยเนี่ยคิดกันก่อนทำแล้วนะว่าเรามีต้นกล้วย เรามีใบตองนะคะ มะพร้าวเด็กๆก็มีในบ้าน จึงออกมาเป็นข้าวเหนียวกล้วย คือวัตถุใกล้ตัวที่พอเพียงนะคะ แล้วเราก็คุยกันต่อว่าก็ประชุมกันอีกนะคะ หลังจากได้ภูมิปัญญาได้คิดกันละ ก็บอกว่า เราเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เด็กยากจน นะคะ แล้วเด็กครอบครัวแตกแยก แล้วเด็กเรียนในระดับกลาง อันนี้คือเหตุผล ที่เราจะเอาภูมิปัญญาสู่อาชีพละนะคะ เหตุผลตรงนี้ว่าเด็กยากจนนะ ครอบครัวแตกแยก เรียนไม่เรียนระดับกลาง จากนั้นเมื่อเรามีเหตุผลแล้ว ความพอเพียงของเราเนี่ยที่จะสอนเนี่ยเราก็จะพอเพียงในด้านเวลาเรียนจะไม่เบียดบังคนอื่นละ ก็จึงเอาเวลาของภูมิปัญญาเนี่ยไปอยู่ในคาบของวิชาการ คือคาบแนะแนวนะคะ เราก็เลยแบ่งว่าแนะแนวไป10คาบเป็นอาชีพ แล้วแนะแนวอีก10คาบเป็นทางด้านวิชาการ ตรงนี้เราสู่ทางวิชาการละ จากนั้นเราก็ ไปสู่ งบประมาณนะคะ งบประมาณในที่นี้ก็คิดว่าสิ่งที่ทำนั้นน่ะ ไม่เปลืองเลย ประหยัด นักเรียนก็ได้ด้วย ตรงนี้คือด้านเวลาพอเพียง แล้วก็เวลาของงบเกี่ยวกับความพอเพียงด้านงบประมาณด้วยนะคะ ตรงนี้ จากนั้น พอทำแล้วเนี่ย เกิดภูมิคุ้มกัน คือทำอาชีพออกมาแล้ว เกิดภูมิคุ้มกันคือ ทำให้นักเรียนเนี่ยจะต้องเร่งรีบในด้านรับผิดชอบเวลานะคะว่าคุณต้องเตรียมงานอย่างดีนะ เวลาขายก็ต้องตรงตามที่โรงเรียนให้นะคะ นักเรียนก็ใช้เวลาอย่างพอเพียง มีการแบ่งรู้จักใช้เวลา มีการแบ่งเวลาก็คือสร้างวินัย ภูมิคุ้มกันในด้านนักเรียนรู้จักรับผิดชอบรู้จักวินัยนะคะ ตรงนี้ ก็ไปทางคุณธรรมด้วยนะคะ มีการแบ่งปันคือทำแล้ว แบ่งปันแบ่งชิมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆว่า พี่สอนน้อง ก็ทำให้เขารู้จักกัน ตรงนี้เขารักใคร่กัน คือมีผลประโยชน์ร่วมกัน ก็เกิดกำไร นะคะคำว่ากำไรในที่นี้ไม่ใช่ว่ากำไรเงินกำไรทองนะคะกำไรในด้านของความรู้จากภูมิปัญญานะคะ กำไรในด้านของการจัดหาทรัพยากรใกล้ตัว คือรู้จักคิดนะคะ คิดจะเอาทรัพยากรใกล้ตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วเมื่อต้นทุนต่ำกำไรก็มาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าลงทุนน้อยกำไรมาก อุปกรณ์ในครัวเรือน คือตรงนี้เกิดจากการคิดวิเคราะห์และทำออกมานะคะ เพราะฉะนั้น พูดถึง ความรู้นั้น กับคุณธรรม ความรู้เราก็ได้ละได้จากภูมิปัญญาที่มาสอนเราตรงนี้นะคะ คุณธรรมเมื่อกี้บอกไปแล้วคือมันรวมอยู่ว่า สามัคคีแบ่งปันแล้วก็ขยันรับผิดชอบตรงนี้คือเกิดตรงนี้ได้นะคะ พอทั้งหมดที่เราทำเนี่ย ก็มีการไป คิดว่าคงจะสู่4มิติได้นะคะ ก็เป็นสังคมเนี่ยเราก็ทุก1เดือนเนี่ยทางโรงเรียนก็จะเอา อาหารที่เรามีอยู่ จากการแปรรูปกล้วยเนี่ยไปสาธิตที่ตลาดในทุกวันพระ1เดือนนะคะวันพระ1เดือนละครั้งของวันพระนะคะ เด็กก็ไปสาธิตให้สังคมให้ชุมชน นะคะ ชุมชนก็ มาเรียนแล้วก็ซื้อ เพื่อเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นเศรษฐกิจนักเรียนก็ไปสอนผู้ปกครองนะคะทำได้ ก็เป็นการว่าบางครอบครัวของนักเรียนก็เกิดอาชีพขึ้นมานะคะ ก็เป็นการว่าเขารู้จักใช้จ่ายเขาไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ทีนี้พูดถึงสิ่งแวดล้อมนั้น คือเขาเกิดความคิดเกิดจิตตระหนักในการอนุรักษ์พันไม้พันกล้วย หรือทำสร้างพื้นที่สีเขียวของเขา ซึ่งเราก็เพิ่งจะปลูกป่าไปเมื่อสัก2อาทิตย์ไปเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากเราจะปลูกไม้กินได้ เช่นมะรุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ ตรงนี้ก็คือถ้าเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วสู่สี่มิติ นักเรียนก็รู้จักประเพณีไทยๆ ที่ว่าประเพณีไทยๆต่างๆเนี่ยใช้ต้นกล้วยทำอะไรบ้างนะคะ ก็คืองานแต่งงานก็ใช้ต้นกล้วย การละเล่นโบราณก็ก้านกล้วย ตรงนี้ค่ะที่ โรงเรียนเราทำแล้วก็มองดูแล้วเกิดภาพสำเร็จนะคะ ทีนี้ผลคือสังคมเท่าที่เราดูเวลาเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสังคมผู้ปกครองก็เข้าสู่โรงเรียนมากมายนะคะ เต็มที่ม้าที่เราจัดไว้เก้าอี้ที่เราจัดไว้เต็มค่ะเต็มอันนี้นะคะ ตรงนี้นักเรียนก็รู้จักสิ่งที่รับมาสิ่งที่ได้มานักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น คิดงานเป็นแบ่งภาระเป็น เห็นจากที่ว่าเรามีเวทีคนเก่งคนกล้าทุกวันพฤหัส ทุกวันพฤหัสคุณครูจะต้องไปบอกนักเรียนว่าตอนนี้ถึงคิวเธอแล้วนะถึงเธอนะที่นำเสนอทุกวันพฤหัส ตอนนี้นะคะ เด็กจะหมุนเวียนขึ้นไปบนเวทีคนเก่งคนกล้าค่ะ แล้วก็มีจิตอาสาเกิดขึ้น จิตอาสาชอบที่จะช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ที่คิดว่าเราทำสำเร็จจากกล้วยข้าวเหนียวกล้วยตอนนี้ก็เลยกลายเป็นกล้วยทอดสมุนไพรกลายเป็นขนมกล้วยหลายๆอย่างที่ทำจากต้นกล้วยใกล้ตัว ค่ะ
แต่โรงเรียนเนี่ยไม่ต้องไปห่วงว่าเรามีฐานน้อย นะครับนะ แต่ต้องคล้ายๆเหมือนกับเห็นความเชื่อมโยงใช่ไหมนี่เรื่องต้นกล้วยอย่างเดียวนะเรื่องกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วยเนี่ยนะ นะครับมันแตกเอาอะไรออกไปได้เยอะมันอยู่ที่เรื่องการเชื่อมโยงและการอธิบายเนาะ นะครับเมื่อกี้ท่านอธิบายว่าเนี่ยเห็นกระบวนการลงมาจนถึงนะการเชื่อมโยงและก็ผลที่เกิดขึ้น นะที่สำคัญคือผลมันเกิดขึ้นทั้งตัวที่เป็นผลทางด้านของกำไร ผลที่เกิดขึ้นที่ตัวครูตัวเด็กใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวของภูมิปัญญาเองที่ได้มีโอกาสเข้ามาเชื่อมโยงเนาะซึ่งอันนี้มันคือถ้าทำมันต้องทำเขาเรียกวิจัยเชิงคุณภาพคือต้องไปคุยในเชิงลึกนะแต่อันนี้เราเพียงแต่เอาประเด็นให้มันครอบคลุมก็พอและที่สำคัญก็คือเห็นไหมฮะพอมันมีอะไรดีๆผู้ปกครองมันก็เริ่มเข้ามาเนาะ นะครับศรัทธามันเริ่มเข้ามาอะไรเข้ามา รวมทั้ง เรียกว่ามีการต่อยอด นะมีการต่อยอดหมุนเกลียวต่อยอดด้วย นะครับ และตรงนี้น่าสนใจเวทีคนเก่งคนกล้าทุกวันพฤหัสเนี่ย นะมันเป็นเวทีให้เด็กได้แสดงออกใช่ไหมครับเป็นเวทีที่เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นการฝึกเด็กที่ผมบอกว่าเป็นเวทีที่ให้เด็กได้ฝึก ใช่ไหมครับเอาเรื่องของเนี่ยไอ้คุณค่าในตัวของเขามา